สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวย เช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาหกสี่นะคะ พี่น้องก่อนคำนวณนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ สิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ไปดูวันที่ สิบหก ก่อนนะคะ เข่าบอเนาะพี่น้อง วันที่ สิบหก นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า ศูนย์ และ เก้า บมาเนาะพี่น้องเนาะ บนมา หนึ่ง สอง หก ล่าง สี่ หก นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น สี่ กับ สาม เนาะพี่น้อง บนมา แปด หนึ่ง สอง ล่าง สาม สอง นะคะ รอบบ่ายเข้า สอง เข้า สาม ค่ะพี่น้องค่ะ สาม สอง เนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องมาดูของวันที่ สิบเจ็ด ด้วยกันนะคะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เจจะคำนวณรอบเช้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ผลการออกเจจะเอาผลการออกรางวัล สิบหก พฤศจิการอบเช้ามานะคะพี่น้อง บนและล่างนะคะ บน หนึ่ง สอง หก ล่าง สี่ หก นะคะ หนึ่งบวกสองบวกหกบวกสี่บวกหกได้ สิบเก้า ค่ะพี่น้อง ลบหนึ่งเหลือ สิบแปด ลบหนึ่งเหลือ สิบเจ็ด นะคะ เจจับสองตัวเด่น สองตัวเด่นข้างหลังนะคะพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ แปด และ เจ็ด ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้อง เจก็จะผลการออกรางวัลรอบบ่ายวันที่ สิบหก พฤศจิกาหกสี่มานะคะ บนกับล่างเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง บน แปด หนึ่ง สอง ล่าง สาม สอง นะคะ แปด บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสอง ได้ สิบหก ค่ะพี่น้อง ลบหนึ่งเหลือ สิบห้า ลบหนึ่งเหลือ สิบสี่ นะคะ จับตัวเด่นสองตัวหลังเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ อยู่ที่ ห้า และ สี่ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักเนาะค่ะ ตัวเลขสี่ตัวนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งสองรอบเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ พี่น้องก็ มักตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปเหมือนเดิมนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี โชคโชคมันมันลำลำรวยๆสุขสุขคนสวัสดีค่ะ